โอเคครับ เราก็อยู่เกม Minecraft กันนะครับ ที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มของ Lucky Block นะครับ โอ้โห ก็ Lucky Block นะครับ ตอนที่คุณไปเล่นโหมด Survival นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันว่าเอาชีวิตรอดนะครับ ก็จะเจอ Lucky Block อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เราก็เดินมุด ผมเล่นอยู่ใช่ไหมมีโหมด เป็นโหมดมีชีวิตใช่ไหม ก็เดินไปแล้วก็จะเจอพวกของนะครับ พวกจากกล้องอย่างเงี้ย Lucky Block นะครับ แล้วก็ไปตีให้มันตายครับ มันก็จะสุ่มของครับ แต่ถ้าใครโชคไม่ดีก็สุ่มได้ Wither นะครับ ก็วันนี้น้องผมก็ไปเรียนนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเรียน เพราะว่าเขาไปทัศนศึกษากัน ผมก็ไม่ได้ไปครับ อยู่บ้าน เราลืมเปิดโหมดแบบมีชีวิตนี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ย ลืมอีกแกเรา เฮ้ย อันนี้ไม่เอา จะเลื่อนหาทำไมล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่ม Lucky Block นะครับ มันจะเป็นรูปหมูนะครับ เอ้ย เป็นไข่หมู ไม่ใช่เป็นรูปดิ เป็นไข่หมูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาไปครึ่งนึงดีกว่า เดี๋ยวไปโดนระเบิดตาย ไปมาคลิป ก็ ผมก็เลยสุ่ม ผมก็สุ่มเลยนะ โอ้โห ได้แร่ เก็บไว้ก่อน จริงๆ เอาเพชรอย่างเดียวมาดีกว่าก็ได้เนี่ย เอาเพชรมาอย่างเดียวก็ได้ ไปไกลๆกันเดี๋ยวโดนกล่อง ตรงนี้แหละ เห็นไหมครับ อ่ะ เดินไปมันก็จะเจอแล้วนะ นู่น อยู่ตรงม้านู่น โอ้โห ได้งัว ถ้าใครโชคไม่ดีก็แบบเราตีไปก็ตุ้มเลยนะครับ ผมเคยโดนนะครับ หรือว่าที่ผมบอกไปสุ่มไม่ดีก็เจอ Wither เฮ้ย เกาะเพชร โห เย็ดเข้ โอ้โห ยอดเลยครับ แกะ อะไร เอา อะไร โอ้โห มึงจะเอามาทำไมเนี่ย ยิงไม่อยากได้ ได้อยู่ โชคดีก็เป็นอย่างนี้นะครับ โดน creeper ไอ้บ้าเอ้ย ได้ได้ได้ไปแล้ว ดีกว่าเลย ไม่ต้องนะ Redstone เอามาทำเพื่อ เอามาทำเพื่อ โอ้โห เก็บไม้ให้หมดเลยดีกว่าครับ เก็บไม้ให้หมดทีเดียวเลย โอ้โห ได้แค่เวล ได้ขวานครับ เดี๋ยวได้อะไรโอ้โหได้งัว แล้วก็ ได้บล็อกครับ บล็อกเป็นที่อะไรน่าเบื่อมาก เดี๋ยวสุ่มเลยโอ้โห โอ้โห ได้ของกากๆทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาวางไว้เลยเดี๋ยวนะลืมไปเดี๋ยววันนั้นอีกเดี๋ยวเป็นเหมือนอย่างนั้นอีก ผมอะ ตีไปปุ๊บเป็นระเบิดใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมวางไป เนี่ยเต็มๆอย่างเงี้ยแล้วผมสุ่มได้ระเบิด เสียของครับโอ้โห ต้องกดเอาใหม่ครับ อะไร โอ้โหได้เวล เราต้องเอาพี่ เราต้องทำทีละกล่องไง ไกลๆไกลๆ สุ่มอย่างนี้แม่งเลยสุ่มอย่างนี้แม่งเลยโอ้โห ตายแล้ว อือหือ อ๋อระเบิดให้เราโอ้ได้ไม้ไม่เอาไม่ต้องการ ไม่ต้องการไม้คนพี่ไม่ต้องการไม้หรอกน้องเอ๋ยไม่ต้องการ ต้องการเกาะเพชรเต็มชุด โอ้โหเอาบล็อกมาให้แล้วเหลืออะไร หมวก ใส่ไปก่อนแล้วกันเท่ๆ ขอละไม่เอา Wither เอ้ย โอ้โหเต็มชุดแล้วครับเจ็ดแค่เต็มชุดแล้วเอ้ย โอ้โห เต็มชุดแล้วโว้ย โอ้โหเอามาให้อะไรเอามาให้เพื่อ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเอา เก็บไป เก็บไป เอา เลื่อนทำไมวะเนี่ย ก็จะมาซุ่มต่อเลยครับ ปึ๊บมาทุที่ โอ้โห มึงเอามาให้ทำไมเนี่ย ต้องการโอ้โหจะมาเอามาให้ทำไม ระเบิดสึนามิครับ <laughs> ระเบิดสึนามิ โอ้ย สึนามิ โอ้โห เรา ABC ให้เพื่อถามหน่อยให้เพื่ออะไรได้แกะยิงกากเลย เนี่ยซูมอีก เอามาให้ทำไมไม้เนี่ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยอือหือ โอ้โห ได้ตัวกากนะครับท่านผู้ชม โอ้ย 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 ได้กากอ่ะ ขอได้ดีๆแล้วกัน เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ลูกศรไม่ตรง โอ้ โคตรได้ NPC เลย มึงจะไปไหน NPC เดี๋ยวฟันให้ตายเลยฮะ เฮ้ย โอ้โห ของโคตรดีเลยครับท่านผู้ชม ของโคตรดีเลย เดี๋ยว อีกทีนึง โอ้โห ของโคตรโคตรดีเลยอันนี้ ปึ้ง ระเบิดไปแล้ว โอ้โห หมวกเกราะ เอามาเพื่อ ผมสุ่มกี่ครั้งแล้วนะเนี่ย ทำไมจะได้ของกากขนาดนี้ โอ้ ได้ดาบเพชร เออ ดาบเพชรก็ดีวะ เก็บมาแม่งเลย เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะให้ประมาณสักเสาร์อาทิตย์มั้ง เดี๋ยวผมจะให้น้องมาเล่นด้วยครับ มันแน่ครับ สุ่มกับสุ่ม เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อมาเป็นกำลังใจเล็กน้อยกับผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มอีกประมาณอีก 13 นะครับ เหลือ 13 แล้ว เหลือสุ่ม ถ้าใคร โอ้ เก็บมา เก็บ <laughs> เก็บอะ <laughs> เก็บมาทำไม มึงให้อะไรให้กูเนี่ย อุ้ย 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 ผิด โอ้ ผิดแล้ว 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 ไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย เออ มึงไม่อยากตายเหรอ อยากตายเหรอ อยากตายเหรอฮะ ไอ้ครีปเปอร์ แล้วกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งสุ่มได้ pickaxe pickaxe ได้แกะ แล้วก็ได้ NPC NPC อะไรเนี่ย โอ้โห ได้อะไรอีก โอ้โห ได้อะไรอีก ได้อะไรอีก โอ้ ได้กากแล้วเรา ได้ redstone โอ้โห เหลืออีกสองแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ สุดท้าย สุดท้ายขอให้ได้ดี ขอให้ได้ดี ขอให้ได้ดี เฮ้ย โอ้โห ได้เกราะเต็มตัว ได้เกราะเต็มตัวเลย เออ เปลี่ยนแม่งเลย เปลี่ยนเกราะ <laughs> ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ ก็บ๊ายบายนะครับ ยูฮู What the fuck ตีแกะเลย เอาแกะไว้ทำไม